เด็ก หกเจ็ด ไม่เตรียมตัวตอนนี้พังแน่นอนค่ะ ตื่นด่วนค่ะครูพี่วันฟันธงเลยค่ะ ไม่ว่าน้องจะเข้าคณะไหนเนี่ย ทั้งหมดต้องใช้คะแนน TGAT ค่ะ แต่หลายคนยังไม่รู้นะคะว่าจะเริ่มอ่านยังไง พี่วันบอกเลยนะคะ TGAT น่ากลัวไม่น้อยไปกว่าวิชาอื่นเลยค่ะ เพราะว่า TGAT เนี่ยมีถึง สาม part หนึ่ง TGAT หนึ่ง การสื่อสารภาษาอังกฤษ หรือที่พี่วันเรียกว่า TGAT Eng ค่ะ สอง TGAT สอง การคิดอย่างมีเหตุผล และ สาม TGAT สาม สมรรถนะการทำงาน รวม สาม part สองร้อย ข้อ แต่ทางทปอให้เวลาน้องเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีเท่านั้น น้องเห็นไหมคะว่าเวลาที่ให้มาเนี่ย มันไม่พอมันวิกฤตมากๆค่ะ แต่ถ้าน้องอยากได้เปรียบคนอื่น พี่แนะนำเลยค่ะ ให้น้องเน้นวิชา TGAT หนึ่ง หรือ TGAT Eng เพราะคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ค่ะ แต่น้องอย่าชะล่าใจนะคะ เพราะว่าข้อสอบ TGAT Eng เนี่ย มีข้อสอบมากถึง หกสิบ ข้อ และน้องต้องทำให้เสร็จในเวลาเพียงแค่ หกสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ เท่ากับว่ามีเวลาเพียงข้อละ หนึ่ง นาทีเท่านั้น บางทีแค่อ่านโจทย์ก็หมดเวลาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ คอร์ส HackEnglish for TGAT and A-Level หนึ่งคอร์สแต่สอบได้ถึง สอง สนาม จัดเต็มเทคนิคตะลุยโจทย์ ครบทุก part คอร์สเรียนกว่า ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง ที่อัดแน่นไปด้วยความรู้ และความสนุกกับครูพี่วันแน่นอนค่ะ อัปเดตแนวข้อสอบใหม่ตาม blueprint ของทปอ เทคนิคทำไวตอบไวสำนวนออกบ่อย มีครบจบในคอร์สเดียว ด่วนเด็ก หกเจ็ด คนไหนถ้าไม่อยากพลาด อยากมีที่เรียน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ดี
OpenDurian เย้